คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ พบกันอีกเช่นเคยนั้นเพื่อน เดี๋ยวนี้มาเล่นเกมกัน โอเคฮะ เบ็ดผมก็จะไปที่100เลยนะฮะ เอาแบบไวๆนะเพื่อน โอเคมา ทั้งหมดก็คือหมดเลยนะฮะ มา 20,000 เพื่อนๆ เปิดมาสวยเลยนะฮะ ทุน500นะ เดี๋ยวมาดูกันนะจะบวกเท่าไหร่เพื่อนๆ เปิดมาสวยเลยนะฮะ โอเคมา ไหลมา วายอีก2แถว สวยฮะ แตกดีจัดเพื่อนๆ เปิดมาสวยเลยนะฮะ 30,000 แล้วนะ ไปต่อ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะเพื่อน GG 789นะฮะ วายมาอีกแล้ว มาไหลมาฮะ ตอนนี้ GG 789มีแจกเครดิตผู้เล่นใหม่นั้นเพื่อน ใครสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะฮะ สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะ ทักมาขอเครดิตได้เลยนะเพื่อน มา 13,000 บวกมา 40,000 แล้วนั่นเพื่อน แป๊บเดียวเองนะฮะ ทุน500นะ มา หมุนยังไงก็แตกนะฮะ โอเคมาวายมาอีก2แถวเพื่อนๆ 5,400 ฮะ แตกหนักนั่นเพื่อน โอเคมาเรื่อยๆเลยฮะ ไปต่อไปต่อ ลุ้น free spin อีกสักทีนะเพื่อน เอามาแล้วฮะ เหลือตัวหนึ่ง โอเค 10 หมุนนะเพื่อน บวกมาเกือบ 50,000 แล้วนะฮะ มาวายต่อเลย อีก9หมุนฮะ โอเคมาแล้วเพื่อน มา ไหลมายาวๆฮะ คูณ8นั่นเพื่อน เหลืออีก5หมุน มายังไหลอยู่นะ คูณ11แล้วฮะ ใครรับชมผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวหมดชุดนี้เดี๋ยวผมก็ไปนะบวก 50,000 กว่าบาทแล้วนั้นเพื่อน ยังเหลืออีก5หมุนนะฮะ โอเคฮะเพื่อนบวกมา 55,000 นะแป๊บเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับ